สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคพี่น้อง FC ช่อง YouTube ไฝทอง Channel ค่ะ เมื่อนี้แม่ไฝอยู่ที่บ้านลานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นงานประเพณีบุญบั้งไฟค่ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 17 นาฬิกากว่าๆค่ะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศภายในงานค่ะพี่น้อง วันนี้แสดงอยู่ในวัดนะคะ แสดงอยู่ในวัดค่ะเบิ่ง สินค้าขายหลากหลายมากมายก่ายกองเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องชาวบ้านไผ่ก็มาจองสาดค่ะเพิ่นมาเฝ้าตั้งแต่เวทีท่านได้มาฮอดพุ่นค่ะพี่น้อง มาถ่าจองสาดตั้งแต่หมอลำท่านได้มาฮอดค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเมื่อคืนนี่เล่นตากฝนหมดคืนสอดแจ้งนะคะลำแข่งฝน มื้อนี้มีไลฟ์สดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมีกลุ่มปิดวันที่ 8 กับวันที่ 9 นะคะ โดยเถิง Channel เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ รายละเอียดอยู่ที่ เพจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเพจสีเขียวพี่น้องค่ะเพจหลักของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ นี่ค่ะทีมไลฟ์สดเท่ากับมาฮอดแล้วนะคะ ทีมไลฟ์สดเถิง Channel สวัสดีพี่โต้งครับ ว่ามิตรพลรอสวัสดีครับผม มิตรพลรอค่ะ เวทีของเราก็ 80% แล้วจ้าพี่น้องเอาคือเป็นเอ็นไปทางหลังเนาะฮะนี่ คือเป็นเบียงไปทางหลัง พื้นที่มันบ่เรียบ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังมาจองสาดจองที่จองหมองนะคะ เอารถน้ำแข็งเสียบ่เหยียบสายไฟเตะ เพิ่นท่านได้ลากสายไฟมา นกพงศกรนะคะเมื่อแลงนี่ค่ะพี่น้องชาวบ้านไผ่ค่ะ พี่น้องตำบลบ้านลานนะคะอำเภอบ้านไผ่ ประเพณีบุญบั้งไฟเด้อบุญบั้งไฟบ้านลานเป็นงานใหญ่ค่ะ งานบุญบั้งไฟบ้านลานนี่งานใหญ่ค่ะยายไฝเคยมาแสดงแล้วตั้งแต่สมัยอยู่น้ำสิริพรอยู่น้ำหัวหน้าเอ็มภัสรา นะคะเคยมาแสดงที่นี่นะคะงานประจำปีบุญบั้งไฟบ้านลาน สมัยตะกี้มีมวยพร้อมซุมื้อนี้คือบ่เห็นมี ตะกี้มีมวยพร้อมเด้อค่ะ พุ่นงานสินค้าของขายหลายหลายค่ะ ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะคุณพี่โชเฟอร์ อันนี้โชเฟอร์รถบัสนะคะ บางคนคือหลายตาเว้นเป็นตาคนหลายเมื่อแลงนี่คนสิหลายค่ะมึง สินค้าขายหลากหลายหลายค่ะอีหลีพี่น้อง ของอยู่ของกินของใส่อุปโภคบริโภคย่างออกไปทางนอกคนแห่งหลายเนาะค่ะ
ผมบ่อยากหุ้นแหม แม่นมันไปเหมาหุ้นกันมันนำกัน
แต่แม่ไฟสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง นี่ค่ะ แนวอยู่แนวกินหลายคักพี่น้อง พุ่นน่ะเลี้ยวออกไปทางประตูวัดอีก
แต่ว่าปีนี้เห็นว่าโค้งมันหน่อย ปีหน้าความ
คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายตะเว็นเลยมื้อนี้ บุญบ้านนี้คนหลาย หลายค่ะ ส่วนซานส่วนซานอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนซานส่วนซาน หลายแฮง ของขายก็หลาย ของกินก็หลาย ของใช้ก็มี เสื้อผ้าหน้าแพรก็มี สาดก็หลาย เวทีก็ยังไม่เสร็จนะคะ เวทีก็ยังไม่เสร็จ แต่ก็ 80% แล้วล่ะ 80-90% แล้ว เหลือฉาก เหลือฉากกับไฟ โครงสร้างเวทีแล้วหมดแล้ว เหลือฉาก เหลือไฟ เหลือสิ่งตกแต่งประดับประดาต่างๆ นะคะพี่น้อง ใครอยู่ดอกคอนวอยเฮามีแต่คนเก่า มีแต่คนเป็นงานแล้วนะคะ บ่คือปีที่ 3 ปีที่ 3 นี่ โอ้ย สั่วสิเฮ็ดอีหยังไฟขึ้นได้เนาะพี่น้อง ปีกายกับปีนี้นี่เร็วแฮง ลำโพงก็แล้วหมดแล้ว ทั้งสองข้างแล้ว แม่นมาฮอดค่ำๆ ก็ทันค่ะ ปีนี้ ปีกายกับปีนี้นะคะ มาถึงค่ำๆ ก็ทันนะคะ ปีที่ 3 พี่น้องจำได้บ่ กว่าคานไฟสิขึ้นได้ จนค่ำจนมืด พุ้นน่ะ สะออนค่ะพี่น้อง สะออนคนหลายคักมื้อนี้ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อ มื้อนี้เหตุการณ์เป็นจั่งใดแน่
โอ้ เฮ็ดยากครับ แต่ปานนั้นก็ได้โศกันเรื่องเพิ่นว่า เพิ่นบ่เคยเฮ็ดเวทีเฮา
เออ
แต่ว่าเวทีผู้อื่นบ่มาไกลปานนี้
โอ้
คณะมีแต่คณะใหญ่ บัดไปเห็นเฮาเฮ็ดแล้ว เอา มันเป็นใหญ่
เออ อันนี้เป็นหัวหน้าคอนวอยค่ะพี่น้อง หัวหน้าทีมคอนวอยพ่อพัดนะคะ อยู่นำกันมาตั้งแต่ปีแรก ตั้งแต่ปีตั้งวงเลยเนาะค่ะ ตั้งแต่ปีแรกที่ตั้งวงนะคะ อันนี้สิเป็นรถรางชุดค่ะ ของน้องๆ ค่ะ ตอนนี้ก็เอารางลงค่ะ ทยอยเอารางลงมา แล้วก็เอาไปไว้หม่องนั่งไผหม่องนั่งมันนะคะ ข้างในก็สิเป็นเต็นท์ค่ะ เต็นท์ไผเต็นท์มันนะคะพี่น้อง มื้อนี้สถานที่ข้างหลังสิแคบจักหน่อย อันนี้ก็เป็นชุดค่ะ แต่ละคนก็จะเอาออกมาผึ่ง มาย้ายไว้ค่ะพี่น้อง ทางนี้ก็สิเป็นครัวเสียงวิหคค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหม้อกับข้าวแม่ครัวหมอลำเสียงวิหคนะคะ คุณนะ สวัสดีค่ะแม่ วันนี้ได้อะไรกินคะ คุณนะ บุ้ย แกงหม้อบักใหญ่ค่ะพี่น้อง แกงหม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศข้างหลังป๋าอ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับแม่ไฟทุกคนทุกคนนะครับเด้อฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อ
ติดตามช่องใดค่ะชื่อช่องว่าจังใด
ครับผมพ่อใหญ่อ้วนเสียงวิหคแฟนเพจครับ
จ้าฝากเลยค่ะฝากพี่น้องไปติดตามด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ ครับขอบพระคุณมากๆครับโชคหมานร่ำรวยครับ
จ้า พ่อใหญ่อ้วนเสียงวิหคแฟนเพจนะคะพี่น้อง ช่วงหัวค่ำยามมื้อแลงหลังเวทีก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนซานส่วนซานประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้อง FC เสียงวิหคนะคะ ใจไฟขอกราบขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนที่เขามากดติดตามมากดไลค์กดแชร์ซอยเด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์น้อยของแม่ไฝค่ะมื้อนี้นั่งในป่า มื้อนี้นั่งในป่า สงบดีค่ะอันนี้เต็นท์แม่ไฝค่ะ เต็นท์เล็กเต็นท์น้อยนี่แหละค่ะสีเขียว ฝากไปหันก็จะเป็นเต็นท์ของนางเอกพิงพรชนก ใครอยู่มีหมู่อยู่ค่ะมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไฝในเด้อค่ะเด้อผู้ติดตามทางช่อง YouTube ยังบ่ทันได้ปังปานใดค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย